สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตเกี่ยวกับการประกาศคำสั่งของผู้บริหาร ยกเลิกการให้สวัสดิการที่ได้รับงบมาจากรัฐบาลกลาง ไม่ให้สวัสดิการเหล่านั้นแก่ผู้อพยพผิดกฎหมายแล้ว ไปฟังข่าวอัปเดตนี้ด้วยกันค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์นั้น อนุมัติคำสั่งยกเลิกการให้สวัสดิการที่ได้รับเงินจากรัฐบาลกลาง แก่ผู้อพยพผิดกฎหมาย คำสั่งนี้ก็คือ Executive Order Ending Taxpayer Subsidization of Open Borders การออกคำสั่งนี้นั้นเป็นการออกคำสั่งเพื่อป้องกันไม่ให้นำเงินภาษีของพลเมืองชาวอเมริกันไปใช้ให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการต่างๆ แก่ผู้อพยพที่อยู่ผิดกฎหมายค่ะ
The order directs federal departments and agencies to identify all federally funded programs currently providing financial benefits to illegal aliens and take corrective action. It ensures that federal funds to states and localities will not be used to support sanctuary policies or assist illegal immigration. This is from the Congressional Budget Office. Uh, this totals up to a hundred seventy-four billion dollars. FAIR, the Federation for American Immigration Reform, calculates the, uh, the approximate cost to be a hundred eighty billion dollars a year. And then the Manhattan Institute estimates that each new illegal alien that comes into this country costs taxpayers one hundred thirty thousand dollars per year.
ขอบคุณคลิปจาก Fox News นะคะ คำสั่งผู้บริหารฉบับนี้นั้นกำหนดให้องค์กรและหน่วยงานของรัฐบาลกลาง ระบุว่ามีโครงการใดบ้างที่ได้รับเงินได้รับงบจากรัฐบาลกลาง และมีโครงการใดบ้างที่จะยกเลิกการให้สวัสดิการฟรีแก่ผู้อพยพผิดกฎหมายค่ะ และในคำสั่งนี้ยังกำหนดไปด้วยนะคะว่าไม่ให้นำงบที่ได้รับจากรัฐบาลกลางไปให้ใช้เป็นสวัสดิการแก่ผู้อพยพที่ผิดกฎหมายที่อยู่ในเมือง Sanctuary เมือง Sanctuary นั้นเป็นเมืองที่ดิฉันเรียกว่าเมืองผู้อพยพอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเมือง Sanctuary นั้นมีกฎที่ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนั้นให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ไอซ์ ในการปฏิบัติการตรวจคนเข้าเมือง หรือว่าปฏิบัติการจับกุมทั้งหลายแหล่นะคะ ตัวอย่างสวัสดิการที่ผู้อพยพได้รับ และได้ใช้งบของรัฐบาลกลางในปัจจุบันนี้นะคะ โอบามาแคร์เลยค่ะ โอบามาแคร์นั้นให้งบและใช้เงินมากถึงห้าสิบเก้า พันล้านค่ะ Earned Income Tax Credit and Child Tax Credit สี่สิบสาม พันล้านค่ะ Medicaid and Children's Health Insurance Program สี่สิบ พันล้านค่ะ Food Stamp สิบห้า พันล้านค่ะ Child Nutrition Program สิบสาม พันล้าน Supplemental Security Income หรือ เอส เอส ไอ นั้น สี่พัน ล้านค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ สถาบันวิจัยนโยบาย Manhattan หรือ Manhattan Institute นะคะ รายงานการคาดการณ์ว่าเงินภาษีที่ประชาชนชาวอเมริกันจ่ายเข้ามาในระบบ ถูกนำไปจ่ายเป็นสวัสดิการให้ที่อยู่ที่อาศัยเสื้อผ้าอาหารค่าเดินทาง และความช่วยเหลือต่างๆ แก่ผู้อพยพผิดกฎหมายจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อปีค่ะ คณะกรรมการความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเปิดเผยด้วยเช่นกันว่าในช่วงระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาหรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น ประชาชนผู้เสียภาษีในประเทศสหรัฐอเมริกาต้องเสียเงินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ในการให้สวัสดิการและดูแลผู้อพยพผิดกฎหมายที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ทำไมรัฐบาลกลางจะต้องให้งบหรือว่าจัดงบออกไปเพื่อให้ผู้อพยพผิดกฎหมายเหล่านี้ด้วยคะ เพราะว่ามันมีกฎหมายค่ะ ในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีกฎหมายที่ชื่อว่า Personal Responsibility and Work Opportunity Reconciliation Act ซึ่งออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กฎหมายฉบับนี้นั้นกำหนดเอาไว้ว่าผู้อพยพผิดกฎหมายที่ได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้นั้น สามารถที่จะขอสมัครรับสวัสดิการต่างๆได้เต็มจำนวนทุกอันเลยเป็นระยะเวลา ห้า ปี สวัสดิการอะไรบ้างที่มีอ่ะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มบ้านที่อยู่อาศัย อาหารการกิน สวัสดิการทางด้านสาธารณสุข ท่านทรัมป์ท่านก็เลยออกคำสั่งผู้บริหารยกเลิกการให้สวัสดิการจากงบรัฐบาลกลางแก่ผู้อพยพผิดกฎหมายมา และคำสั่งนี้นะคะจะเป็นคำสั่งที่ออกมาเพื่อต่อสู้กับพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งเป็นกฎหมายของรัฐบาลกลาง เราก็อาจจะเห็นการฟ้องร้องเกิดขึ้นกันอีก เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีการฟ้องร้องให้ยกเลิกไหม ทั้งๆที่เรื่องนี้นั้นเป็นคำสั่งที่ท่านพูดออกมาหลายครั้งมากว่านี่คือการจัดการระบบการเงินของประเทศสหรัฐอเมริกาใหม่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ และช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกา จากสำนักงานของเรานั้นยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram TikTok และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ